สวัสดีจ้ะพี่น้องบุญชุตุมูล <laughs> พี่น้องสวัสดีจ้ะมื้อนี้พามาซื้อของจ้ะ พามาซื้อของไปกิน นั่นล่ะว่าว่าว่าสิพามาห้างมื้อนี้พามาช้อปปิ้งจ้ะเบิ่งด้วยจ้ะนี่ นี่ตับเป็ดจ้ะ นี่ตับเป็ดพี่น้องเห็นปะ ตับเป็ดจ้ะ งามๆเลยพี่น้อง ทั้งพี่กับมีจ้ะ ตับเป็ดโอ้แพงขนาดเลยจ้ะ เอาอย่างดี พี่น้องเอาอย่างดีจ้ะมูพี่ด้วย ตับเป็ดไหมจ้ะ พี่งามบ่ เอาอะไรดีเอ่ย ตับเป็ดไปกินมื้อแลงวะพี่น้อง ตับเป็ดจ้ะ นี่ งามบ่จ้ะ นี่พี่น้อง ตับเป็ดจ้ะตับเป็ด นี่ตับเป็ดตับเป็ด เยอะแยะเลยจ้ะ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยเอาอะไรดี เขาขายของไซเอนโนแอนพี่น้องไซคริสต์มาส แพงจ้ะ เห็นว่าพี่น้องห่างงี้ได้จ้ะ ห่างงี้ได้ห่างงี้ เห็นปะ ห่างงี้จ้ะ นี่พี่น้อง เครื่องดื่มก็มีจ้ะอันนี้แชมเปญ แชมพูมี สำหรับเด็กน้อยจ้ะอันนี้สำหรับเด็กน้อย เห็นปะ หลายจ้ะหลาย หลายจ้ะของเยอะแยะเลยจ้ะ ห้างเมืองนอกก็เป็นนั่นนี่แหละจ้ะพี่น้องพี่ เยอะแยะเลยเห็นปะ เพียบเลยจ้ะ นี่ก็เป็นขนมปังจ้ะพี่น้อง กินกับตับเป็ดจ้ะนี่ ตับเป็ด <laughs> โอ้หลายเท่าว่างเดี๋ยวสิกินเบิดพี่น้อง เอาอันเดียวก็พอแล้วเนาะ นี่ท่านนี้ก็มีหอยจ้ะ หอยนางรมจ้ะ นี่ หอยนางรม งามบ่จ้ะ นี่ มื้อนี้คนหลายพี่น้องเอ้ยเต็มจ้ะเบิ่งดูพี่ อาหารทะเล นี่พี่น้อง ถือเลยนี่เห็นบ่ ถือจ้ะ เอาจากแพ็คก่อนพี่น้องเนาะเอาแพ็คนึงจ้ะ กินมื้อแลง ของหลายพี่น้อง ดูพี่ สองยูเก้าเก้า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งท่านพี่น้อง <laughs> ดู ผ้าอาบน้ำจ้ะถุงมืออาบน้ำซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสั่นสามยูโรสองผืนจ้ะ ถือแห้ง หลายมีหลายสีจ้ะ หลายสีเลย ถือจ้ะถือเขาลดราคาน้ำจ้ะ มา นี่อันนี้คือกันจ้ะ โอ้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ห้ายูโรพี่น้องสี่เก้าเก้า งามบ่ งามบ่จ้ะ นี่พี่พี่น้องสีนี่ก็งาม นี่ ผ้าขนหนูน้อยจ้ะ เจียบไปไว้ถนวดเท้าพี่น้อง <laughs> ว่างๆเสียนหานวดเท้าให้คนเด้อบัดนี้ หานวดเท้ารับจ้างนี่พี่น้องไปเรียนนวดเท้ามาแล้ว เพราะในใส่การใส่งานอยู่จ้ะบ่ นี่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพี่น้อง สี่ยูโรเก้าเก้าได้สองผืนจ้ะนี่เอาแบบนี้เนาะสีงามนะพี่น้องเนี่ย เยอะแยะเลย ไปไปถนวดเท้าจ้ะ นี่สิจัดการลงมือนวดเท้ารับจ้างพร้อมเด้บัดนี้เนี่ยหยุดงานโดนหลายจ้ะ นี่ซื้อไว้ไปนวดเท้าพี่น้อง นี่ดีเด้นี่มันบ่งามอยู่เด้ สียังสี เอาไปสามชุดแล้วพี่น้องเนาะเอาไปสามชุดไว้ถนวดเท้าจ้ะ ประกาศรับจอบทุกอย่างนี่ซีซีชัยภูมิ <laughs> ปุ่นห่างไงจ้ะคนหลายหลายมือนี่เอาไปต่อจ้ะ ทางนี้ก็จะเป็นผ้าปูที่นอนจ้ะพี่น้องรู้ป่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งดูสิ นี่ สิบห้ายูโรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้ะเห็นปะ นี่เยอะแยะเลยจ้ะ เยอะแยะเลยของใส่ในบ้านจ้ะ โคตรโพ ขายถือคักพี่น้องนี่นี่ ขายถือคักจ้ะ อุ้ยมีทุกอย่างเลยจ้ะ หุ่นดอกไม้คริสต์มาสพี่น้องงามปะ ดอกไม้คริสต์มาสจ้ะ พี่น้อง พาพี่น้องมาย่างห่างดิมือนี่ พาเขาตะปาหลายมือนี่พาเขาห่างแล้วจ้ะ คนหลายเห็นบ่ หาแนวกินมาเลี้ยงจ้ะ หาแนวกินมาเลี้ยงกันมาเยอะแยะเลยมีทุกอย่างจ้ะ ทั้งนี้ก็จะเป็นกระดาษจ้ะกระดาษ ของใส่ในครัวจ้ะอันนี้เยอะแยะเลย เห็นบ่งามบ่จ้ะ นี่ห่างขาฟูจ้ะ นี่ เอากระดาษเช็ดปากไว้จากแพ็คเนาะพี่น้องเนาะ กระดาษเบิดจ้ะ อ่ะเอาไปหนึ่งแพ็คเห็นบ่จ้ะ ของใส่ใน ในบ้านจ้ะ เห็นบ่มีทุกอย่างเลยจ้ะ นี่ฝั่งนี้ก็สิมีน้ำยาล้างถ้วยจ้ะพี่น้อง บ่ น้ำยาล้างถ้วยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่จ้ะ เอาเอาไปอีกหนึ่งอันพาพี่น้องช้อปปิ้งได้จ้ะ นี่สกอตไบเฮาก็มีจ้ะ นี่สกอตขัดหม้อเฮาก็มีจ้ะ นี่เอาไปอีก อืม ขัดหม้อจ้ะนี่ ขัดหม้อขัดหม้อ บ่ ขัดหม้อขัดแหกจ้ะนี่พี่น้องเอาไปแล้วหนึ่งอันจ้า ไปต่อจ้ะ หาผงซักผ้าได้บ่ที่ไหนพี่น้องตั้งใดบุ บ่ ของพี่ เอายี่ห้ออะไรมีเยอะแยะเลย หากันด้วยพี่น้องนี่ นี่พี่น้องผงซักผ้าก็ที่อยู่มุมนี่แหละจ้ะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย หาดูพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่ <laughs> พาพี่น้องมาช้อปปิ้งได้เมื่อนี้ อยู่ไหนผงซักผ้าอยู่ไหน นี่เจอแล้วพี่น้องผงซักผ้าจ้ะ ผงซักผ้า เอายี่ห้ออะไรดี เห็นบ่พี่น้องงามบ่ หลายเด้ นี่พี่น้อง นี่ รุ่นนี้ซาบง มักไซจ้ะ ซักได้หกสิบครั้ง เอานี่เนาะจ้ะเนาะนี่ไงดี โอเคจัดไปเอานี้จ้ะ นี่พี่น้องทั้งนี้ก็สิเป็นเครื่อง เครื่องสำอางจ้ะเห็นบ่ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยจ้ะ ของ อืม ไมมิลินก็มีปูนเครื่องแต่งหน้าแต่งตาพี่น้อง ของงามปันใด <laughs> สีทาเล็บก็มีพูนเห็นบ่ ยี่ห้อใดดี เยอะแยะเลยจ้ะ นี่ พาเที่ยวได้มือนี่ งามบ่งามบ่ นี่ของออริออนก็มีจ้ะ ของออริออนก็มีเห็นบ่ นี่พี่น้อง ไว้ล้างเครื่องสำอางจ้ะเอาไปสองอันเนาะนี่เอาแล้ว ทางนี้ก็สิเป็นขนมไว้กินอาหารเช้าจ้ะพี่น้องยามเช้า กินกับกาแฟจ้ะ บ่ นี่เยอะแยะเลย
Bah, il me reste un bidon, c'est très bien d'avoir appelé, c'est nickel.
เอายี่ห้อใดดี นี่พี่น้อง ขนมไว้กินกับน้ำชากาแฟจ้ะ นี่ อ่าจัดไปถุงหนึ่งจ้า นี่ แบบนี้ก็ดีจ้ะนี่แบบนี้ก็ดีเอาเอาไปถุงหนึ่งจ้ะ นี่ ไปไปย่างหรือว่ากินกับอาหารเช้ายามเช้าจ้ะ ของกินอะไรจ้ะพี่น้องมีทุกอย่างจ้ะห้างนี่ มีทุกอย่างเลยไปต่อจ้ะไปต่อ อืมพี่น้อง ชีสจ้ะชีส ชีสจ้ะ แซ่บด้วยนะเยอะแยะเลยจ้ะรู้คุณเยอะแยะเลยจ้ะ บ่ซื้อดอกจ้ะอันนี้บ่ซื้ออยู่บ้านยังอยู่จ้ะ นี่เยอะแยะเลยเห็นบ่มีทุกอย่างเลยเห็นบ่งามบ่จ้ะ อันนี้ชีสจ้ะมีทุกรสชาติจ้ะเห็นบ่ นี่ฝั่งนี้ก็มีพี่น้องดู นี่ก็มีจ้ะ ของกินเยอะแยะเลยจ้ะดูพี่น้องหอย หลายจ้ะ เต็มมาเลิงถึงถุดเลยจ้ะ หอยนางรม หอยนางรมเยอะเลย นี่พี่น้องหอมแดง หอมแดงไปถุงนึงจ้ะ นี่พี่น้อง มักส้มก็มีจ้ะ ลูกพี่น้องบักนัด บักนัดบักนัด บ่จ้ะ บักนัดบักนัดบักนัด กล้วยกล้วย มะละกอมะละกอส้มกล้วยบักส้มดูพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง โลละหนึ่งยูโรแปดเก้า กินขายเสียจ้ะ บุญเยอะแยะเลย บ่ พี่ท้องพี่ดู บักนาวจ้ะบักนาว บักนาว ขายหน่วยละหนึ่งเออขายละหน่วยละสี่สิบสามสิบพี่น้องวะ ไง มีอยู่จับเบาดอกกัน ถุงอยู่สองยูโรพี่น้องเห็นปะ บักนาวเขียวนี่หาหน่วย ถุงละสองยูโรจ้ะ อีสีเขียวสีเหลืองมีเบิดมีหอดบักสมโอจ้ะพี่ บักสมโอ อยากบ่จ้ะ ส้มโอ หน่วยละหนึ่งยูโรแปดแปดพี่น้องเห็นบ่ ส้มโอหน่วยละหนึ่งยูโรแปดแปดถือจ้ะ นี่เห็นบ่ เอาไปจากหน่วยก่อนเด้อ พี่น้องเบิ่งบักนัดพี่น้อง หน่วยละหนึ่งยูโรสิบห้าซัมตินจ้ะเห็นบ่เหลียวเห็นบ่อยู่หุ่น หัวบักใหญ่จ้ะ หนึ่งยูโรก็เท่าไหร่บ้านเฮาซุมื้อนี้ หนึ่งยูโรก็เท่าไหร่ เห็นบ่ อยากเอาหัวแง่ๆพี่น้องเนาะ ถือคักถือแง่มึงเนี่ย หัวบักนัด <laughs> เบ้อเร่อเบ้อเร่อเทิมเลยจ้ะเอาจัดไปหนึ่งหัวจ้ะ พี่พี่น้อง บักม่วงกับมีจ้ะม่วง หน่วยละหนึ่งยูโรสิบเก้าหุ่นเห็นบ่ ม่วง แตง ลิ้นจี ลิ้นจีกับมีจ้ะ พี่เดี๋ยวชกคนละคนวะ งามบ่ เนี่ยพี่น้องถือแข็ง เลือกเอาจ้ะไปกินจักหน่อย ลิ้นจีจ้ะลิ้นจี ลิ้นจีลิ้นจี คนก็หลายหลายดอกพี่น้องญาติกันจ้ะ ญาติกันเห็นบ่ ลิ้นจีไปกินจักหน่อยแล้วพี่น้องเนาะ นี่ได้ลิ้นจีมาแล้วจ้ะเอาซ้ำนี่พอเดี๋ยวกินบ่ทันจ้ะ มาพี่น้องจัดการ สั่งจ้ะ ทางไหนเนาะลิ้นจีทางไหนเนาะพี่น้องเห็นบ่ นี่ลิ้นจีอยู่นี่จ้ะกดเข้าไป นี่บินออกมาแล้วจ้ะพี่น้องมึงรู้ ถูก เห็นบ่ สองยูโร หกสองนี่แหละจ้ะโอเคแล้วกล้วยก็งามด้วยพี่น้องมึงดู โลละหนึ่งยูโรห้าสิบเก้าจ้ะเห็นบ่ ถือแข็งจ้ะงามๆทั้งนั้นเลย งามทั้งนั้นเลยจ้ะ กล้วยน้อยก็มีพี่น้องกล้วยน้อยก็มีกล้วยน้อยก็มีกล้วยใหญ่ก็มีจ้ะผุนเยอะแยะเลยผลไม้จ้ะ พี่น้อง <laughs> มาฟังของเอเชีย บักซีดาพี่น้องรู้จักบักซีดาบ่เนี่ย บักซีดาก็มีจ้ะ บักซีดาหมักอันอีหยังบุนี่นี่บักขามก็มีจ้ะบักขามก็มี หุ่นบักกอบักกอสูบ นี่บักกูดบักเงาะบักอันนี้ก็มีพี่น้องด้วย หมาก หมากมังคุดก็มีจ้ะยังอยู่บ่หลายดอกเออสดดีอยู่ มังคุดโลละสิบแปดยูโร สิบเก้าจ้ะมึงดู คอมบูตองว่าซั่นนี่ พี่น้องโลละสิบแปดยูโรสิบเก้าจ้ะบางเงาะก็คือกันจ้ะ เงาะก็คือกันจ้ะดู เอ้ย วีบักกูดก็มีจ้ะ เอ้ยอันนี้หมากอีหยังนะพวกเจ้าว่า หมากอีหยังบุนี่ เดี๋ยวพี่น้องมีให้เบิ่งจ้ะ นี่พี่น้องลูกพับก็มีจ้ะพี่ ลูกพับจ้ะ นี่ลูกพับ มันจ้ะมัน อันนี้ก็มันเขานี่แหละจ้ะไปทอดพี่น้องไปทอด โลละหนึ่งยูโรพี่น้องมึงดูถือคักถือแนมึงเนี่ยเอาจากโลเนาะ นี่พี่น้อง เอาจากสองหัวจ้ะไว้ไปทอดจ้ะ ทอดหรือหนึ่งเอียงก็ว่าใจไปจ้ะนี่ เอาแล้ว สองหัวจ้ะเอากลับมาจัดการสั่งจ้ะนี่กดหาแล้วจ้ะเจอแล้วนี่ ตัดดูนี่ออกมาแล้วจ้ะ นี่พี่น้อง สองหัวบักไง หนึ่งยูโร กว่าจ้ะ ทั้งนี้ก็จะเป็นหอมกระเทียมจ้ะพี่น้องมา หอมกระเทียมจ้ะ ของเยอะแยะเลยจ้ะ นี่หอมจ้ะ ทั้งนี้ก็จะเป็นพวกเห็ดจ้ะพี่น้อง ดูหน่อยเห็ด เห็ดทั้งนี้ดำพี่น้อง เห็ดดำ โลละสามสิบห้ายูโรพี่น้องเห็นปะ โลละสามสิบห้ายูโรกว่าเนี่ยจ้ะอันเนี้ยรุ่นเนี่ยสามห้ายูโรกว่า นี่มีเห็ดนางฟ้าน้ำเขาจ้ะ มีเห็ดนางฟ้าพร้อม เห็ดนางฟ้าโลละสามยูโรสี่เก้าจ้ะพี่น้องนี่นี่เห็ดนางฟ้าจ้ะ พี่น้องเบิ่งเห็ดอันนี้จ้ะที่พากันไปเก็บอยู่ในป่าน่ะจ้ะที่ยายซีที่พาไปเก็บอยู่ในป่าน่ะพี่น้องดู อยู่นี่โลละ ขายถึกอยู่นี่ขายถึกจ้ะโลละสิบสี่ยูโรเกือบสิบห้ายูโรจ้ะนี่อันนั้นไปเก็บอยู่ในป่าน่ะจ้ะเขามาขายอยู่ในห้าง นี่แบบนึงจ้ะเอาไปเก็บมาน่ะจ้ะนี่เห็นบ่คือกัน เห็นบ่อันนี้โลละยี่สิบ เอ็ดยูโรเก้าเก้าจ้ะนี่รุ่นนี้ที่พากันไปเก็บในป่าน่ะจ้ะ หอมบัวหอมแดงจ้ะมาเอารุ่นนี้ดีกว่ารุ่นนี้ขายถือจ้ะเห็นบ่ โลละสามยูโรแปดเก้าจ้ะเอารุ่นนี้จ้ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นพวกผักจ้ะพี่น้องดู พวกผักจ้ะ ทางนี้ก็สิเป็น มันหน่อยจ้ะพี่น้องมันหน่อยเนี่ยทางนี้เป็นมันหน่อยจ้ะ ของที่นี่บางทีเขาก็ เฮ็ดเป็นแพ็คไว้บางทีเขาก็สั่งเองจ้ะพี่น้องนี่เอาไปแพ็คหนึ่งจ้ะ นี่มาเจอฟังนี่ก็สิเป็น อะโวคาโดจ้ะพี่น้อง อะโวคาโดเยอะแยะเลย สาม สามหน่วยสองยูโรยี่สิบจ้ะพี่น้องเออสามยูโรเจ็ดสิบสองยูโรเจ็ดสิบบ่ผิดผลเห็นบ่ สามหน่วย เยอะแยะเลยจ้ะพี่น้อง นี่ฟังนี่ก็สิมีผักซีลาวเขาอยู่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ ผักซีลาวเขาจ้ะนี่เห็นบ่ กำละ กำละเก้าสิบเก้าซ้ำจินพี่น้องบ่ มี สะระแหน่ผักอีตูหอมแบงหอมป้อมจ้ะเห็นบ่นี่พี่น้อง เอาไปกำหนึ่งจ้ะ
Je laisse
กำหนึ่งพออู้ทีนี้ทำอีกก็งามพี่น้อง นี่เยอะแยะเลยจ้ะ กำเดียวพอ หอมป้อม หอมป้อมกับเก่าเดียวเก่ากำเดียวพอจ้ะ ป้าญาติกันพี่น้องมึงกุ้งงี้พี่น้อง <laughs> กุ้งงี้กุ้งงี้ ไต่งุมๆอยู่จ้ะ โลละยี่สิบห้ายูโรกว่า คุณของอาหารทะเลจ้ะเห็นบ่ข้างคุณ อาหารทะเลเยอะแยะเลยจ้ะ บ่ซูโม่งี้พี่น้อง ป๊าดตัวใหญ่ๆเลยจ้ะเห็นบ่ พี่น้องมึงดูหอยอาหารทะเลจ้ะ หอยอาหารทะเลพี่น้อง ต้องเลี้ยวคิ้วยาวจ้ะเออลองคิ้วยาวกุ้งกุ้งดูพุ่นล่ะกุ้งดูพุ่น ขายเป็นกิโลจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นหอยอหย่างบุญหอยสูบนกสิเห็นบ่ เยอะแยะเลยจ้ะ หอย พี่น้องมึงหอยแครงฝรั่งหอยแครงฝรั่งจ้ะ บ่คือบ้านเฮาดอกบ่แซ่บ มึงกุ้งพี่น้อง โคตรโป้กุ้งจ้ะ เบิ่งมุมนี่พี่น้องบ่หอย เยอะแยะเลยจ้ะ หอยหอยมีทุกอย่างเลยจ้ะ หัวปลาหมึกยักษ์จ้ะหัว โอ้ปวดโอ้พี่น้องเขาเฮ็ดขายเนาะ โอ้แพงแพงพี่น้องเบิ่งขาปูจ้ะเบิ่งขาปูโลละเนี่ยนะพี่น้อง โลละเจ็ดสิบสี่ยูโรเก้าสิบจ้ะพี่น้องขาปูเบิ่งขาปู ปวดหัว ทางนี้ก็จะเป็นฝ้ายเนื้อจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ทางนี้เป็นฝ้ายเนื้อจ้ะพี่น้อง เยอะแยะเลยจ้ะ ขาแกะพี่น้องขาแกะ ขาแกะจ้ะ คักวะ นี่พี่น้อง แบบเขาแพ็คไว้ก็มีจ้ะเห็นบ่ ขาละยี่สิบกว่ายูโรจ้ะเห็นบ่ เอาไปอบมื้อแลงจากขาแล้วพี่น้องเนาะมึงดู นี่โลละแปดยูโรกว่าจ้ะแต่ว่าอืมเอาท่อนหนึ่งจะไปอบมื้อแลงจ้ะ ฝั่งนี้ก็เป็นไฟหมูพี่น้องมึงดู หมู หมูอันนี้อันแซ่บด้วยจ้ะ นี่รุ่นนี้แซ่บ อืมเห็นไหมพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกนมจ้ะ พวกนมเนาะ นมจ้ะนมนม นี่ท่านนี้ก็สิเป็นนมถั่วเหลืองจ้ะพี่น้องเห็นปะ นมโซชาถั่วเหลือง นี่คนผู้เฒ่าอายุหลายมาต้องกินนมถั่วเหลืองแบบนี้จ้ะพี่น้องนี่ เอาไปจ้ะนี่มาฟังกาแฟแล้วจ้ะพี่น้องหาของกินแล้วก็ มาฟังกาแฟจ้ะ เห็นปะ กาแฟเรายี่ห้ออะไรนี่ของเราจะกินยี่ห้อนี้จ้ะ ของเราจะกินยี่ห้อนี้ จัดไป น้ำซากาแฟอหย่างมีเบิดแล้วจ้ะเห็นปะ มีหมดเลย มีหมดเลยจ้ะยี่ห้อใดมีเบิดเลยเห็นปะ มีทุกอย่างเลยจ้ะ ข้าวก็มีจ้ะข้าวก็มีเพิ่นเห็นปะ ข้าวก็มีจ้ะ นี่ ตอนนี้ก็สิเป็นของหวานพี่น้องเห็นปะ ของหวานจ้ะ ของหวานของหวาน ของหวานพี่น้อง ของหวานเยอะแยะเลย ซื้อแล้วยังของหวานพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ขนมฝรั่งคริสต์มาสจ้ะ <laughs> ขายดีมึงทุกคนเต็มเลยจ้ะนี่ขนมมองก็ได้มาแล้วจ้ะพี่น้องขนมคริสต์มาสมาแล้วจ้ะ หลายเด้พี่น้องมึงดูขนมมาอู้เยอะแยะเลยจ้ะ ขนมนมเนย นี่เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยจ้ะ เอาอะไรดี อยากยังบ่จ้ะเสียบนี่ นี่ หอดหม่องเครื่องดื่มแล้วพี่น้องขุนแช่ปั่นเยอะแยะเลยพี่น้อง เยอะแยะเลยจ้ะ เอายี่ห้อใดดีพี่น้อง เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย เครื่องดื่มเยอะแยะเลยจ้ะพี่น้องคุณ เรา เรายาปลาปิ้งมีเหมือนสุกอย่างเลยจ้ะ มีเหมือนสุกอย่างเลยจ้ะ เห็นปะ อืมเจอแล้วพี่น้องของนี่แซ่บจ้ะนี่ยี่ห้อนี่แซ่บเห็นปะ นี่ได้มาแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> แชมเปญของเราได้มาแล้ว พี่พี่น้องเอาบ่นี่ เอาบ่จ้ะยี่ห้อมีทุกอย่างเลยจ้ะเห็นปะ เครื่องดื่ม เครื่องดื่มมีทุกอย่างเลยจ้ะนี่พี่น้อง ช็อกโกแลตเขาก็ได้มาแล้วจ้ะ เป็นยังไงพี่น้อง พาไปเที่ยวห้างมาฮอดบ้านแล้ว ก็เลย มาต่อให้มันจบ <laughs> ตามนี้แล้วจ้ะ ห้างฝรั่งเศสเป็นสิแหละชิยายซีซีใช้พุ่มพาไปหาตะเห็ดไปเฮ็ดแต่แนวกินหลายพาพี่น้องไปย่างห้าง สิเป็นแนวนี้แหละจ้ะห้างเมืองนอก ตามนี้แล้วจ้ะฝากด้วยจ้ะติดตามต่อไป <laughs> สิพาเห็ดอย่างแน่ <laughs> อย่าลืมล่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะติดตามให้แน่ในช่อง YouTube นะจ้ะช่องซีซีชัยภูมิ ซ้ำนี่แหละจ้ะ พบกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณเด้อจ้าทุกไลค์ทุกคลิปทุกเอ่อผู้ใดกดติดตามกดเอ่อแชร์กดยังไว้ให้ ก็ขอบคุณหลายๆ ซ้ำนี่แหละจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย